รู้ทันกลโกง ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน เตือนภัยออนไลน์ ระวังมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ระวัง ระวัง เตือนภัยออนไลน์ อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงเชื่อ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เตือนภัยออนไลน์ หลอกให้ซื้อสินค้า หลอกให้โอนเงิน หลอกให้กู้ยืมเงิน หลอกให้ติดตั้งระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ โทรข่มขู่ทางโทรศัพท์ ระวัง ระวัง อย่าเชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ปรึกษาตำรวจไซเบอร์ได้ โทร 1441 โทร ที่ เบอร์ 1441 ตำรวจไซเบอร์ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ